สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้งครับ วันนี้เราก็มีที่แปลงสวย ใกล้ๆตลาดลำพูนจตุจักรใกล้ๆเครือสหพัฒน์มาแนะนำครับ อยู่ในหมู่บ้านเฟื่องฟ้า บริเวณด้านหลังของบ้านเอื้ออาทรป่าสักครับ แปลงนี้ขนาดเนื้อที่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวาครับ เข้ามาจากถนนสี่เลนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกเพียงแค่ประมาณสี่ร้อยเมตรครับ ด้านหน้าจากทางด้านมุมสุดนี่ยาวมาถึงอีกด้านหนึ่ง ยี่สิบสามเมตรครับ ที่ติดถนนด้านหน้า ถนนด้านหน้าก็จะเป็นคอนกรีตกว้าง แปดเมตรครับ รถสวนไปมากันได้ เป็นถนนในหมู่บ้านจัดสรรครับ แปลงนี้ก็จะเป็นที่เปล่า ถมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแปลงที่นะครับ ในส่วนของแปลงที่ดินก็มีไฟฟ้าประปาครับ และด้านหลังของแปลงที่นี้ก็จะมีบึงขนาดใหญ่ ถ้าเราตัดต้นไม้ด้านหลังออกก็สามารถเดินออกไปมองดูบึงด้านหลังได้ครับ เลยจากแปลงที่ไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะมีสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน เป็นสระว่ายน้ำของหมู่บ้านเฟื่องฟ้าครับ แปลงนี้ก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านหรือว่าอาคารสำนักงาน เดินทางได้สะดวกครับ แปลงนี้ ในแปลงที่ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ถมสูงแล้วตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ อยู่ห่างจากเครือสหพัฒน์เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตร ใกล้ตลาดลำพูนจตุจักรสองกิโลเมตรครับ ห่างจากห้างแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีลำพูนหกกิโลครับ แล้วก็ห่างจากสนามบินเชียงใหม่สามสิบสี่กิโลเมตร ด้านหน้าก็จะมีบ้านเพื่อนบ้าน แล้วก็มีบ้านที่กำลังขึ้นใหม่อีกครับ หลายหลังเลย ที่แปลงนี้เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยครับ ลึกเข้าไปประมาณสี่สิบกว่าเมตร รั้วทำล้อมหมดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับแปลงที่ดินนะครับ สะดวกสบายนะครับ เข้าเมืองก็ระยะทางเพียงแค่หกกิโลเมตรครับ เดินทางไม่ไกล แปลงนี้ท่านเจ้าของขายที่ สามล้านห้าแสนบาทครับ สนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะครับ ก็ต่อรองได้นะครับ ท่านสามารถติดตามข้อมูลของเราได้จากแพลตฟอร์มอื่น นอกจากใน YouTube ก็คือใน Facebook ใน TikTok หรือว่าจะทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ในคลิปได้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ